สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่ดาก็สิพามาเลาะชมบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ น้องๆ บอกว่าพี่ดา ในดอกแก้วสุกเต็มต้นอยู่ พี่ดาคือบ่ไปเก็บเอาพะนะ เห็นว่าพี่ดาอยากได้พะนะ พี่ดาก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่งจ้า เต็มต้นอีหลี มื้อนี้มีสองพันธุ์เด้อจ้าเด้อ ดอกแก้ว จะมีต้นสองพันธุ์เนาะ พี่ดาก็สิเก็บรวมกันไปนี่ล่ะ นี่จ้ะ สุกเต็มต้นคือจั่งน้องๆ ว่าอีหลี มีแต่ในใหญ่จ้ะ ดอกแก้วดอกใหญ่ พี่ดาก็อยากได้พันธุ์อยู่ ตอนเอาไปเพาะอยู่ทางบ้าน สวนอยู่ทางบ้าน บ่ฮู้ว่าเกิดหรือบ่เกิดเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปเพาะเองเนาะ นี่จ้ะ ได้แหน่แล้ว พี่ดาก็สิเก็บไปอีกก่อน ฝั่งทางนี้ก็มีจ้ะ นี่ได้ซวมหนึ่ง อู้ย ดีใจ <laughs> นี่แหละจ้ะ สุกสีส้มงามงาม หลายต้นอยู่จ้ะ พี่ดาก็สิค่อยเก็บเอาต้นละสองใน สามใน สี่ในไป ต้นนี้แฮ่งหลายจ้ะนี่ เต็มต้นอยู่นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ เลาะไปทางนี้ก็สิมีส้มจี๊ดนำจ้ะ นี่ ดกๆ เลยจ้ะ เลาะไป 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 ชมบรรยากาศไปนำเนาะจ้าเนาะ เบิ่งดอกไม้ดอกหยังไปนำ ก็สิขึ้นไปเทิงดาดฟ้าเนาะจ้าเนาะ สิไปเอาผักชี ผักชี ผักหอมป้อม เห็นไหม เพราะว่ามื้อนี้พี่ดาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ พี่ดาก็อยากเอาผักชีที่เฮาปลูกเองก็เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เพื่อที่สิได้กลิ่นหอมๆ นี่จ้ะ หัวใจทศกัณฐ์ของพี่ดาก็ติดอยู่เด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวพี่ดาพากลับบ้านนะคะ หัวใจทศกัณฐ์ อันนี้ก็สิเป็นหมากต้นไต้ใบจ้ะ หมากไต้ใบเนาะ ไปหยุมเอาผักชีจักหยุมสองหยุมก่อนจ้ะ น้องๆ ว่าหย่อนเอาเด้อพี่ดาพะนะ เพื่อเฮาแบบว่ากินบ่ทัน เฮาสิได้เฮ็ดแนวพะนะ จ่งไว้ให้มันใหญ่ ให้มันแก่ ให้มันออกหมากออกหยัง เฮาสิได้เพาะเองพะนะ พี่ดาก็บ่ฮู้แหล้ว พี่ดาก็หลกเป็นฝ้ายเป็นฝ้ายไปโลดแหล้ว พี่ดาย้านว่ากินไปเป็นหนาๆ ย้านว่าหลกบ่เสมอเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็สิลงมาลวกก๋วยเตี๋ยวจ้ะ สองที่เนาะ เส้นหมี่ของเรา ลูกชิ้นปลากุ้งสองที่ พร้อมเสิร์ฟตอนเที่ยงนะจ้า พี่ดาก็สิเฮ็ดเสิร์ฟสองหม่องก่อนเนาะจ้าเนาะ สองที่ พี่ดาก็จะลวกผักลวกอะไร ผักของเฮามื้อนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งน้อยที่ปลูกเองจ้ะ ปลูกเองจากดาดฟ้า ก็สิมาลวก ก็มาทิกๆๆๆ นี่นะจ้ะ ทิกๆๆ พี่ดาก็สิไปหากระป๋อง <laughs> กระป๋องพุ้นนะ ไปหาแนวมาคลุกเส้นเนาะจ้ะเนาะ ก็สิลวกใส่นำกันซะก่อน แล้วก็สิมาแบ่งจ้ะ น้อยหลายก็ บางทีก็ว่ากินหลายโพด กินบ่หมด จั่งซั้นจั่งซี้ เอาให้หลายไปพะนะ ก็สิหยุมก็ใส่เขียงไปเขียงมาก็หลายเองเด้จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ เฮ็ดจั่งใด ใส่นั่นแหน่ ใส่นี่แหน่ ก็ปิดฝาแล้วบัดนี้จ้ะ นี่โถที่สองก็สิมา โถนี้สิใส่หลายจักหน่อย ผู้ใดกินถืกโถหลายก็มาจ่มคือเก่าแหล้วเนาะ มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ไอ้อิหยังแท่งยาวๆ พี่ดาบ่ฮู้ดอกเนาะ พี่ดาก็สิใส่กระเทียมเจียว ผักหอมโรยหน้าเรียบร้อย ก็สิเสิร์ฟพร้อมกล้วยตากไฮโซเนาะจ้าเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็สิมาตักน้ำซุปคนละโถสำหรับเที่ยงนี้เนาะจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า